เสร็จหรือยังยังไม่ได้ สุขังยาวะชราสีลังสีลังหนูหนูจะต้องอย่าลืมเขียนพุทธกาลิไกรธรรมบทด้วยนะ ในบรรทัดตัวที่สามนะ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ต้องบอกว่าต้องเขียนที่มาด้วย ใช่ อ่าถ้างั้นก็แทรกแทรกไปหน่อยหนึ่งให้ให้มันครบ แล้วมันจะได้รู้ มันจะได้รู้วันที่เราออกสอบว่ามันจะต้องใส่อะไรลงไป ยิ้มก็ดูก็สิก็เต็มหน้ากระดาษแล้ว คิดไม่ออกศีลห้าอะไรคะ หนูไม่ได้ถือศีลเลย โอเค
อธิบายอธิบายเนี่ยไม่เกี่ยวกับศีลเนี่ยศีลนั่นแรกเลยไม่อธิบาย
เสร็จแล้วนะคะ
ศีลห้าศีล
นี่ตัวนี้รีบติ๊กเลย รีบติ๊กเลย ต้องรีบติ๊กให้คุณครูนะคะ เขียนชื่อนามสกุลรีบติ๊กให้คุณครู ถ้างั้นครูจะไม่รู้ว่าพวกเราเป็นหรือเปล่า ตัวนี้คืออะไร นี่อย่าลืมติ๊กช่องด้วยนะ อ่า ตัวนี้ที่เราเอามาก็คือเนี่ยเราเอาตัวศูนย์ศูนย์สองนะ อันนี้เป็นรหัสสนามสอบของเรา หกสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง ที่เราต้องกรอกนี่เราต้องกรอกใส่ตัวนี้ หกสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง เห็นไหมคะ แล้วส่วนตารางตัวนี้ให้เรากรอกตรงนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้เขียน หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เราก็ลงตาม ลงตามตามนี้นะคะ อ่า เราสอบตรีก็ติ๊กไปที่ตรี เราเป็นมัธยมแล้วก็ติ๊กไปที่มัธยม ตัวหนังสือพวกนี้จะเขียนเป็นตัวสีน้ำเงิน เลขตัวไทย โอเคเนาะ ส่วนตัวนี้เลขมาจากไหนจะหมดเวลาแล้ว ตัวนี้มันจะมาจากตัวนี้ก่อน ให้เราใส่ตัวนี้ก่อน ศูนย์ศูนย์สี่ขีด และตามด้วยที่เก้าอี้ที่นั่งของเรา ซึ่งเราไปหาตรงไหน เราจะต้องไปหาที่ รายชื่อหน้าชั้นว่าเรานั่งเก้าอี้ที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ อ่า อย่างนี้นะคะ เราถึงจะเข้าใจ
แต่ว่ามันมา เออ
อ่าเขียนนี้เขาบอกว่าเสร็จนานแล้ว
เชี่ยเพิ่งฝันเด้อ
อย่าลืมเขียนนี้ให้คุณครูด้วยนี่นี่นี่ตารางนี้ทุกตัวนี่ดูให้หมดนะคะนี่เลขที่นั่งตรงไหนนะคะ
ไม่ชี้อย่างนี้หรอก
อาจจะหมดเวลาแล้วนะ
ใส่มาก ใส่กา
ทั้งสองแผ่นที่แจกให้ต้องเขียนทุกแผ่นที่แจกให้ถ้ายังไม่เขียนไม่อนุญาตให้ออกจากห้องสอบนะคะ
เอาใหม่
เพราะอย่างนั้นครูจะไม่รู้เลยว่าพวกเราเข้าใจหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เหมือนนั้นเลยอ่ะ ที่
เขียนตรงนี้
แสดง
เลขที่ก็สองศูนย์ศูนย์สอง
อ่าเร็วๆนะ หมดเวลาแล้วนะคะ
ที่ไงที่เรา